อืม คอมเมนต์อะไร คุณคิดเช่นกาย บอกว่าอยากเห็นรีวิวจิปเซียหรือ เอเวอลินครับ อืม จัดไปฮะ ในวันนี้นะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเอกก็ตามชื่อคลิปเลยจะมาแชร์ถึงกระเป๋า Hermes สาม แบบ สาม รุ่นนะฮะที่เอกมองว่าผู้ชายสามารถใช้ได้อย่างง่ายนะครับเรื่องของกระเป๋าว่าผู้ชายต้องใช้แบบไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆเอกเคยพูดเรื่องนี้ไว้แล้วนะในคลิปของกระเป๋า Kelly นะครับว่า ไม่ควรจะมองว่าผู้ชายจะต้องใช้กระเป๋าแบบไหนเท่านั้นหรือว่าไซส์ไหนเท่านั้นนะเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของรสนิยมความชอบถ้าเรามีความรู้สึกพอใจกับดีไซน์แบบไหนขนาดแบบไหนแล้วเราใช้แล้วเรามีความสุขอะ ใช้ไปเถอะครับมันก็มันก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าคลิปนี้เอกเนี่ยได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนนะฮะกลุ่มเพื่อนที่ที่เอกรู้จักหรือคนรอบตัวที่เขาใช้สินค้าของ Hermes แล้วเขาต่างมีความคิดเห็นในทางเดียวกันว่ากระเป๋าเหล่านี้ผู้ชายสามารถใช้งานได้ง่ายแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะฮะพกของหรือว่าพก อะไรไปกับตัวเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วกระเป๋าพวกนี้ก็จะสามารถจุ ของที่ถือว่าเป็น essential ของผู้ชายได้ค่อนข้างดีนะฮะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปดูกันเลย กระเป๋ารุ่นแรกเลยนะฮะที่เอกจะมารีวิวนี้ก็คือใบนี้ครับใบนี้นะฮะชื่อรุ่นชื่อว่า Evelyn นะฮะโดยที่ไซส์ของกระเป๋า Evelyn นะฮะจะมีทั้งหมดด้วยกันสี่ไซส์นะครับไซส์แรกเนี่ยจะเป็นไซส์ที่เล็กที่สุดหรือว่าเรียกว่า ที พี เอ็ม นะฮะไซส์จิ๋วเลยเรียกว่า Mini Evelyn
สำหรับ Mini Evelyn หรือว่า Evelyn ที พี เอ็ม นะฮะจะมีความกว้างที่ฐานอยู่ที่ สิบหก เซนติเมตรครับ
จะแค่ประมาณนี้ครับถือว่าเล็กมากไซส์ที่สองเนี่ยก็คือไซส์ใบนี้เลยครับ Evelyn Auto T ไซส์ที่สองนะฮะก็คือจะเป็นไซส์ พี เอ็ม นะครับ
ไซส์ พี เอ็ม จะมีความกว้างที่ฐานอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า เซนติเมตรครับ
ไซส์ที่สามก็คือไซส์นี้ครับหรือไซส์ จี เอ็ม ไซส์ จี เอ็ม เนี่ยจะอยู่ที่ความกว้างประมาณ สามสิบสี่ เซนนะครับตรงฐานตรงนี้แล้วก็ไซส์สุดท้ายถือเป็นไซส์ที่ค่อนข้างหายากแล้วก็ไม่ค่อยเห็นบ่อยนะฮะเป็นไซส์ ที จี เอ็ม
ไซส์ ที จี เอ็ม หรือว่า Extra Large นะฮะจะมีความกว้างที่ฐานถึง สี่สิบ เซนติเมตรฮะ
โดยที่ไซส์นี้นะฮะเอกมองว่าเหมาะกับผู้ชายเพราะว่าขนาดเขาเนี่ยมีความกว้างใหญ่พอที่จะฟิตขนาดของแล็ปท็อปเข้าไปได้นะฮะเอกจะยกตัวอย่างก็คือเอกเนี่ยเป็นคนที่วาดรูปแล้วก็จะใช้ iPad Pro นะครับอันนี้จะเป็น iPad Pro รุ่น สิบสองจุดเก้า นิ้วซึ่งเป็นรุ่นใหญ่นะครับถามว่าใส่ได้ไหมสบายเลยครับวิธีก็คือเราใส่เข้าไปเข้าไปแนวตั้งเลยนะฮะซึ่งใส่ได้สบายเลยนะครับเมื่อใส่แล้วเนี่ย ตัว iPad ก็จะอยู่ข้างในเลย แล้วเราก็จะสามารถปิดกระดุมแป๊ก นอกกระเป๋าเนี่ยครับสามารถใส่ได้ เรียบร้อย แม้กระทั่งเราอยากจะใส่แนวนอนเด็กจะลองใส่ดูนะ จะทุลักทุเลนิดนึง เพราะว่าปากกระเป๋าจะแคบนิดนึง แต่ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับเพราะว่า ขนาดเขาจะใหญ่พอที่จะใส่แม้กระทั่งแนวนอนนะฮะก็สามารถใส่ได้นะครับ แล้วก็นอกจากใส่แล้วเนี่ยพื้นที่ข้างในเนี่ยยังเหลือเยอะเลยครับ ให้เราสามารถใส่ของในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น กระเป๋าสตางค์กุญแจ เอกสารหนังสืออะไรอย่างเงี้ยสามารถใส่เข้าไปได้ กระเป๋ารุ่นนี้ก็เลยถือว่าเป็น work bag นะครับใบหนึ่งที่สามารถเอาใส่ไปทำงาน เราจะเข้าไปนั่งทำงานร้านกาแฟ ถือว่าเป็นกระเป๋าที่ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายเลยนะฮะสำหรับผู้ชาย แล้วก็ขนาดก็พอดีด้วย ถามว่าสำหรับผู้หญิงเนี่ยเอกมองว่าผู้หญิงน่าจะเหมาะกับใบเล็กๆ อย่างเช่น Evelyne Mini ไปเลย แต่มินิเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆเล็กมากจิ๋วมากนะครับไม่สามารถใส่อะไรได้เยอะ ส่วนอีกใบหนึ่งที่เหมาะกับผู้หญิงน่าจะเป็นไซส์ พี เอ็ม นะครับ ซึ่งไซส์นั้นเนี่ยเอกมองว่าสามารถใส่ของได้จริงสำหรับผู้หญิงครับ ส่วนเรื่องของ detail ของกระเป๋า Evelyne นะฮะ ก็คือด้านหน้ากระเป๋าเนี่ยเขาก็จะมีช่องเล็กๆ ช่องหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นช่องที่สามารถใส่ของได้นะครับ แล้วก็ได้พอสมควรเลยแหละ แล้วก็เมื่อเราปิดตัวสายคาดเนี่ยนะครับ สายคาดเนี่ยมันจะไม่ได้ปิดแค่ช่องด้านบน แต่มันจะปิดมาถึงช่องด้านหน้า pocket ตรงนี้ด้วยนะครับผม ส่วนช่องใหญ่สุดที่เป็นช่องตรงกลางด้านในเนี่ย ข้างในไม่มีอะไรเลยครับ เป็นช่องโล่งๆ ไม่มีแม้กระทั่ง pocket เพื่อใส่ กระเป๋าสตางค์หรือว่ากุญแจรถหรืออะไรเลย ก็เป็นช่องโล่งๆเลยนะฮะ อันนี้อาจจะมีปัญหาสำหรับคนที่พกของค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็อาจจะต้องควานหาของนิดนึง เพราะว่ากระเป๋าเขาค่อนข้างลึกแล้วก็กว้าง ส่วนด้านหลังของกระเป๋านะฮะเขาก็จะมีดีไซน์ จริงๆ ตรงนี้หลายคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นด้านหน้านะครับ แต่ว่าแล้วแล้วหลายคนก็จะเอาด้านนี้ใส่สะพายออกไปไว้นอกตัวนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วตามการดีไซน์ของ Hermes เนี่ยด้านนี้จริงๆเป็นด้านหลังนะครับ แล้วก็รูที่เห็นเนี่ยมันเป็นรูที่ระบายอากาศให้อุปกรณ์ขี่ม้าหรือว่าฟางที่ใส่ไว้ข้างในเนี่ยครับมีการระบายอากาศได้ดี ตรงนี้ก็เป็นการดีไซน์ของเขานะครับ แต่ด้วยความที่มันค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เนอะของ Evelyne ว่ามีจุดเป็นตัว H อย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยก็จะชอบที่จะสะพายเอาด้านนี้มาไว้ที่ข้างหน้าครับผมจริงๆแล้วเขาเป็นด้านหลังนะครับ
อันนี้จะเป็นช็อตที่ลองสะพายให้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะ เมื่อเทียบกับขนาดตัวครับ
ส่วนกระเป๋า Evelyne นะฮะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าในไซส์ จี เอ็ม หรือว่าไซส์ใหญ่ๆเนี่ยครับเขามักจะทำในหนัง Clémence นะครับ Clémence ก็จะเป็นหนังวัวที่ค่อนข้างมีความนุ่ม แล้วก็ทรงเขาก็จะไม่ไม่เป็นทรงเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็ค่อนข้างเหมาะกับกระเป๋าไซส์ใหญ่ๆ กระเป๋าเนี่ยมีความ flexible มาก ก็เลยจะเป็นหนัง Clémence แต่นอกจาก Clémence แล้วเนี่ย เอกก็จะเคยเห็นทรงที่เป็น sellier ก็คือว่าด้านข้างเนี่ยจะเป็นการเย็บนอก แล้วหนังที่จะใช้เนี่ยเขาจะเป็นหนังที่เป็นหนังแข็งเท่านั้นนะฮะ ครับสำหรับใบที่สองนะฮะก็คือใบ นี่เลยครับ ชื่อของเขาชื่อว่า Gypsy นะครับ Gypsy หรือว่าเราเรียกกันง่ายๆว่า Gypsy แล้วกันเนาะก็คือ Gypsy เนี่ยเขาจะเป็นกระเป๋าที่มีหน้าตาเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับ โดยที่การจะมีเส้นคาดด้านหน้านะครับสายคาดด้านหน้าครับ แล้วก็จะมีพอเปิด flap ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีตัว turn lock และเมื่อเราปิดสายคาดนะครับ ปิดกระเป๋าอย่าง สมบูรณ์และบิด turn lock นะครับเขาก็จะให้ feel ด้านหน้าเนี่ยเหมือนกับกระเป๋า Birkin เลยนะครับ Gypsy ใบนี้นะฮะได้ชื่อเล่นว่าเป็นกระเป๋า Birkin ที่มาในรูปแบบของ Messenger Bag นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะฮะส่วนด้านข้างนะครับก็จะเป็น ลักษณะคล้ายๆของ Birkin เลย แต่จะต่างกันตรงที่ว่าขอบด้านนอกเนี่ยนะครับเขาจะเป็นการเย็บเอาด้านนอกเลยนะครับ ตามสัน ตรงนี้นะครับ ยาวไปจนถึงด้านล่างของฐานกระเป๋าขึ้นมาฝั่งนี้เลย อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นหูคล้องของสายสะพายนั่นเองนะครับ ซึ่งกระเป๋าใบนี้เขาจะให้สายที่ค่อนข้างยาวมากพอสมควรนะครับ แล้วก็สายเองเนี่ยก็มีรูให้ปรับได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระเป๋ารุ่นนี้ก็จะสามารถใส่ทั้งได้แบบ cross body หรือว่าใส่สะพาย shoulder bag ก็ได้ครับผม ก็มาดูข้างในกันเลยนะฮะ ด้านในครับ ก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยข้างในจะบุด้วยหนังหมดทั้งหมดเลยนะฮะโดยที่ด้านหน้าสุดของกระเป๋าเนี่ยเขาก็จะเป็นซิปนะครับยาวๆให้เราสามารถที่จะ ใส่ของได้นะครับแล้วเราก็จะมีอะไรก็ใส่ซิปตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ส่วนของด้านหลังของกระเป๋านะครับเขาจะแบ่งเป็นช่องสองช่องแบบนี้นะฮะก็คือช่องด้านยาวกว่านิดนึงแล้วก็ช่องสั้นกว่า นิดนึงนะฮะซึ่งเราสามารถใส่กระเป๋าตังค์ใบเล็กหรือว่าจะใส่เป็นโทรศัพท์มือถือเข้าไปตรงนี้ได้ครับ พูดถึงเรื่องของไซส์ของกระเป๋า Gypsy นะครับ Gypsy เนี่ยเขาจะมีไซส์ทำไซส์ออกมาทั้งหมดสามไซส์ด้วยกันนะครับก็คือไซส์เล็กหรือไซส์ พี เอ็ม นะครับก็จะอยู่ความกว้างที่ ยี่สิบแปด เซนนะครับไซส์ที่สองเนี่ยก็คือไซส์นี้เลยไซส์ เอ็ม เอ็ม นะครับความกว้างเนี่ยเขาจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เซนนะครับผมไซส์ที่สามก็จะเป็นไซส์ จี เอ็ม นะครับความกว้างตรงนี้ก็จะอยู่ที่ สามสิบสี่ เซนแต่ว่าส่วนตัวเอกเลือกไซส์ใบนี้นะครับเพราะว่าเอกมองว่าไซส์ สามสิบสี่ อาจจะค่อนข้างใหญ่ไปนิดนึงเหมือนจะเป็นไซส์ สามสิบเจ็ด ด้วยนะฮะแต่ว่าไซส์นั้นคิดว่าค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยครับผมซึ่งสำหรับส่วนตัวเอกเอกมองว่าไซส์นี้เป็นไซส์ที่เหมาะสมที่สุดนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ถึงขนาดว่าใส่แล็ปท็อปไม่สามารถใส่ iPad Pro ได้นะครับ iPad ใหญ่กว่าแต่ถามว่าใส่ของได้เยอะไหมใส่ได้เยอะมากเลยนะจากด้านข้างนะครับเขามีฐานที่ค่อนข้างกว้างนะครับก็สามารถใส่ของได้เยอะ ข้อดีของเขาก็คือเขามีแบบที่สวยมาก แล้วก็เมื่อปิดนะครับเขาค่อนข้างปลอดภัย ไม่สามารถมีใครมาล้วงเข้าไปในกระเป๋าได้เลย เพราะว่าฝาเนี่ยมันค่อนข้างกินเนื้อที่บริเวณข้างหน้าลงมาถึงจนเกือบถึงฐานกระเป๋าเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นดีไซน์ที่ดี แล้วเมื่อเราคาดสายไปเนี่ยมันก็จะยิ่ง protect ไม่ให้เราเปิดฝาออกมาง่าย ตรงนี้ถือว่าเป็นกระเป๋าที่มีฟังก์ชันที่ดีมากเลยนะฮะ แล้วส่วนตัวเนี่ยเอกชอบมากเลย เพราะว่ามันให้ feel ของกระเป๋า Birkin นะ แต่ว่ามันยังเป็นกระเป๋า Birkin ที่มันใช้งานได้ค่อนข้างสะดวก คือมันสามารถที่จะสะพาย แล้วก็ทำให้เรามีมือว่างในการทำกิจกรรมอะไรเนี่ยระหว่างที่เราสะพายกระเป๋าได้นะครับ ส่วนกระเป๋าจิปเซียเนี่ยทำมาในหนังอะไรบ้างก็ทำมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม อย่างใบนี้นะครับจะเป็นหนังโทโกนะครับ แต่ว่าจิปเซียก็ทำในเคลมองส์เหมือนกันนะครับ แล้วก็เคยเห็นที่ทำเป็นใน Swift เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเอกส่วนตัวเอกจะเลือกใช้เป็นโทโกหรือว่าไม่ก็เคลมองส์เพราะว่าเอกชอบ feel texture ของหนังโทโกกับเคลมองส์เพราะว่ามันดูเป็นหนังธรรมชาตินะแล้วมันก็มีความเป็น Hermes สูงมาก อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นหนังที่เราไม่จำเป็นต้องไปกังวลเรื่องของรอย เพราะว่าหนังเขามีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงครับ ครับแล้วก็รุ่นที่สามนะฮะรุ่นสุดท้ายที่เอกจะมารีวิวสำหรับกระเป๋าผู้ชายของ Hermes ที่ผู้ชายใช้ได้เนี่ยก็คือใบนี้เลยครับ ใบนี้ใหญ่มากเลยนะฮะใบนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าทรงของเขาเนี่ยเป็นถังเลยนะครับผมเป็นถังแล้วก็มีหู สองสองหูอย่างเงี้ยครับ ใหญ่มากนะครับ ชื่อรุ่นของเขานะครับชื่อว่า Picotin นะครับ Picotin หรือว่าฝรั่งเศสนี่คือ Picotin นั่นเองนะครับโดยที่รุ่นนี้จริงๆแล้วอ่ะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างฮิตรุ่นหนึ่งเลยนะฮะสำหรับสุภาพสตรี เพราะว่าเป็นกระเป๋าที่ผู้หญิงถือบ่อย แต่ว่าไซส์ที่ผู้หญิงถือเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไซส์เล็กสุดนะครับหรือว่าไซส์สิบแปดซึ่งมีขนาดเล็กมากคือเป็นถังเล็กๆน่ารักเลยนะฮะแล้วก็จะมีหูหิ้วเล็กๆเลย หรือถ้าใหญ่กว่านั้นนิดนึงเนี่ยก็จะเป็นไซส์ยี่สิบเอ็ดนะครับไซส์ยี่สิบเอ็ดก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย แล้วก็ พกของได้มากขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะถือแค่สองไซส์นี้นะฮะ ในขณะที่จริงๆแล้วนอกจากไซส์เล็กสุดนะครับ สิบแปด ไซส์ยี่สิบเอ็ด เนี่ย Hermes ยังทำไซส์ที่สาม ก็คือไซส์ยี่สิบหก นะครับ ซึ่งก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับ ก็สามารถขนของได้เยอะมากเลย แต่หลายคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับ เอกส่วนเวลาเราเคยถือไปเข้าช็อป Hermes เนี่ย เซลล์บางคนยังไม่เคยรู้เลยนะครับว่า Hermes เนี่ยทำไซส์นี้มา ก็คือไซส์ นี่เลยครับ ไซส์
สามสิบสาม เซนนะฮะ ซึ่ง สามสิบสาม ก็คือความกว้างของฐานตั้งแต่นี่จนถึงตรงนี้นั่นเองนะฮะ
ซึ่งถือว่าเป็นไซส์ที่หายากมากเลยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ค่อยเห็นกระเป๋า Hermes ไซส์ใหญ่ขนาดนี้คือถือเป็น oversize bag นะครับ ก็คือชื่อรุ่นของเขาก็คือ Picotin หรือ Picotin ที จี เอ็ม นั่นเองครับ ในเรื่องของดีไซน์นะฮะเขาก็คือเหมือนกับกระเป๋า Picotin รุ่นเล็กๆ รุ่นอื่นทั้งหมดนะฮะ ก็คือเขาก็จะมีดีไซน์ที่เป็นสายคาดคล้องกับ ตัวเหล็กคล้องด้านบนกระเป๋าเนี่ยนะฮะเพื่อคล้องกับตัวล็อกแม่กุญแจเนี่ยมาปล่อยไว้หน้ากระเป๋านะครับผมแล้วก็จะเป็นหูยาวๆสองหูนะครับด้านข้างเนี่ยก็จะเห็นเป็นลักษณะของทรงถังนะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะลองสะพายให้ดูแล้วกันเนาะ เพราะหูเขายาวแล้วก็ใหญ่มากนะฮะหูเขาค่อนข้างใหญ่มากซึ่งมันใหญ่พอที่เราจะสามารถที่จะ ขึ้นไหล่ของผู้ชายได้เลยนะครับสบายสบายเลยเพราะฉะนั้นจริงๆมองว่ากระเป๋ารุ่นนี้เอกชอบเพราะว่ามันเป็นกระเป๋าที่หนึ่งนอกจากหายากแล้วว่ามันเป็น Picotin รุ่นเดียวแล้วก็ไซส์เดียวเลยนะฮะที่สามารถสะพายขึ้นไหล่ได้โดยไม่ต้องถือในขณะที่ไซส์เล็กๆเนี่ยจะต้องถือหรือไม่ก็คล้องแขนเท่านั้น ส่วนภายในของกระเป๋า Picotin ไซส์ ที จี เอ็ม ใบนี้นะฮะ Picotin สามสิบเอ็ด ใบนี้ไม่มีอะไรเลยครับคือเป็นช่องโล่งๆเป็นเหมือนถังเลยโล่งๆเลยนะครับแต่ว่าเป็นหนังทั้งหมดเลยนะครับด้านในบริเวณด้านในของกระเป๋าก็จะเป็นหนังกลับเห็นชัดๆเลยนะฮะแล้วก็ด้านล่างก็จะบุด้วยหนังแล้วก็จะมีสแตมป์ Hermes Paris Made in France อยู่ด้านล่างนั่นเองครับแล้วไม่มี pocket ไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเป็นกระเป๋าที่ใหญ่มากเราสามารถฟิตทุกอย่างเข้าไปได้นะฮะเอกมองว่ากระเป๋าใบนี้ใหญ่พอที่จะเป็น weekend bag ได้เลยนะคือสามารถใส่เสื้อผ้าสามารถใส่สบู่แชมพูยาสระผมอะไรเงี้ยไปค้างคืนสักคืนสองคืนเนี่ยสบายๆเลยเพราะเขามีขนาดที่ใหญ่กว้างแล้วก็สูงเหมาะกับการเป็นกระเป๋าใช้เดินทางย่อมๆได้เลยครับผม กระเป๋าไซส์เนี้ยใหญ่ขนาดนี้เขาจะทำแค่ในหนังเคลมองเท่านั้นนะฮะเพราะมันเป็นหนังที่เหมาะสมกับการใช้ทำในกระเป๋าชิ้นใหญ่ๆนะครับเขาจะค่อนข้างมีความนิ่มแล้วก็ย้วยสูงมากนะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูว่ากระเป๋าเขาย้วยแบบนี้เลยนะฮะ ก็คือ พับลงมาอย่างนี้ได้เลยนะเขาไม่มีทรงเลยเพราะว่าด้วยความที่หนึ่งเขาไม่ได้เป็นกระเป๋า structure คือไม่ได้มีโครงอยู่แล้วนะฮะทั้งหมดเป็นหนังแล้วก็ด้วยตัวหนังแล้วเนี่ยก็สามารถ slouch หรือว่า ยวบลงมาได้ค่อนข้างง่ายครับผมแต่มันก็เป็นสิ่งที่เอกชอบนะ เพราะว่ามันดูแบบมีเสน่ห์มันเป็นกระเป๋าหนังที่ดูมีเสน่ห์มากครับผม ก็อันนี้เป็นใบที่สามนะครับ ก็ถ้าผู้ชายจะใช้ไซส์ที่เล็กกว่านี้ได้เอกมองว่าไซส์ยี่สิบหกนะครับหรือไซส์ จี เอ็ม เนี่ยพอใส่ได้นะฮะพอพอใช้งานได้แต่ถ้าไซส์ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเอกมองว่ามันอาจจะค่อนข้างเล็กไปนิดนึงนะครับอาจจะดูไม่เหมาะกับ รูปร่างเท่าไหร่นะ ก็จบกันไปแล้วนะฮะกับการรีวิวกระเป๋าทั้งสามใบของเอกในวันนี้ที่เอกมองว่าผู้ชายสามารถมา match มาใช้มาสไตล์ได้ง่ายๆกับชีวิตประจำวันตัวเองนะครับก็คือกระเป๋าใบแรกใบ Evelyne ใบนี้ครับผมแล้วก็ใบที่สองก็คือ Gypsy ใบนี้ครับแล้วก็ท้ายสุด กระเป๋า Picotin ใบนี้เลยครับผม หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบคลิปนี้นะฮะ ใครมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้เช่นเคยนะครับ เอกอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็จะพยายามตอบคอมเมนต์แล้วก็นำคอมเมนต์มาคิดในเรื่องของคอนเทนต์แล้วก็เอามาเสนอให้เพื่อนๆแน่นอนครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe รวมถึงกดกระดิ่งให้เอกด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไปเลยนะครับ ส่วนสำหรับคลิปหน้าแอบใบ้ว่าเอกจะมาพูดถึงเรื่องของกระเป๋า Birkin และกระเป๋า Kelly <laughs> ทำไมต้องกระซิบจริงๆเอกเอกจะทำเป็นคลิปเดียวแหละแต่คิดว่ามันค่อนข้างยาวเกินไปก็เลยขอแยกเป็น สอง คลิป ในคลิปหน้านะฮะเอกจะมาเล่าถึงกระเป๋า Birkin แล้วก็ Kelly ว่าผู้ชายสามารถใช้ได้ไหม แล้วควรจะใช้ไซส์ไหนบ้างนะฮะอันนี้ก็อย่าลืมรอติดตามชมกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เอกขอตัวไปก่อน
Okay.
สวัสดีครับ